ดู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 พรีเมียมพรีเมียม อื้อหือย่างร้อนๆมีไข่บางตัวฮะ อืม สวัสดีครับพบกับเหมือนเดิมครับผมกับช่องกินไหลตายทะเลวันนี้ ยกพลขึ้นบกนะครับมากินอยู่บนฝั่งกินอยู่ในป่านะฮะ ดูครับผม หมึก ว้าว หมึกย่าง เป็นหมึกไข่นะครับผม สดๆเลยหวานหวานอร่อยอร่อยวันนี้เรามากินบนฝั่งแล้วมีโหระพามีผักชีฝรั่งนะครับมีกระถินมีผักกาดขาวแล้วก็ สะระแหน่แตงกวานะครับผม มาเดี๋ยวเรามากินกัน โอ้ยดูดิครับ ดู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 พรีเมียมพรีเมียม อื้อหือ หมึกกล้วยเป็น เป็นหมึกที่ย่างอร่อยนะครับผม หัว อืม ย่างร้อนๆมีไข่บางตัวฮะ อืม อืม หมึกไซส์นี้กำลังหวานนะฮะกำลังหวานเลย อืม ตัวอร่อยอยู่ที่หัวครับผม อากาศจะร้อนนะครับผมยามเย็นแต่จะร้อนหน่อย อืมตัวนี้ตัวใหญ่ เนี่ย อืม อืม อืมน้ำจิ้มก็อร่อยสุดยอดนะ ความอร่อยอยู่ที่ความสดนะครับสด นะฮะ เนื้อเด้งๆเลย ความสด อืม อืม ไม่ค่อยเหนียวนะถ้าเป็นหมึกกระดองหรือหมึกหอมจะเหนียว อืม ถ้าย่างกับนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นลวก จะก็รสชาติก็จะอีกอย่าง ถ้าเป็นย่างก็จะหอมอีกอย่างหนึ่งนะครับ บรรยากาศน้ำเย็นครับผม ก็เป็นเมนูบ้านๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น หมึกย่างนะครับผมเป็นหมึกกล้วยนะฮะ คลิปก่อนๆนี้คือจะเป็นหมึกหอมนะฮะ ลวกแต่นี่เป็นหมึกกล้วยย่างจะหวานนะฮะ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากหมึกย่างนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ